Everybody get your fucking hands up.
อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้พบผมนะในช่อง พี เอ นะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกมนะครับผมนะ Way of the Qilin นะฮะอืมเส้นทางของกิเลนนั่นเองมา วันนี้เตรียมทุนมา ห้าพัน บาทนะครับผมนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าจะตายดีหรือเปล่านะแต่ว่าในกลุ่มมาโบนัสไทม์เขาบอกว่าเขาส่งมานะว่ามีเกมนี้แตกเข้ามา อืมผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นดูนะฮะอืมช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆเนาะเพื่อนๆเนาะเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเล่นนะเพื่อนๆนะเออใน เกมนี้นะฮะ ที่อยู่ในค่าย พี จี นะซึ่งมันออกมาใหม่ๆนี่โอ้ยผมลองเล่นดู เกลือเกลือจะจัดเลยเพื่อนแต่วันนี้ก็จะมาลองดูนะในช่วงเวลาของ bonus time นั่นเองอืมจะมาลองเสี่ยงดูนะฮะว่ามันจะแตกหรือเปล่า นะ อืมโอเคส่วน อ่าท่านใดนะครับผมนะที่สนใจนะฮะอยากจะลองเข้ากลุ่ม bonus time อ่ะ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะเพื่อนๆนะอืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ มา ซื้อไปเลยแล้วกันนะวันนี้ สามพันเจ็ดร้อย จัดไปครับผม นะเบ็ดห้าสิบบาทแล้วเพื่อนๆนะ อ่าโอเค มาสี่ตัวแล้วครับผมเข้าห้าหรือเปล่า เข้าห้าสวยมา อ่ะขอย้ำอีกรอบนึงนะครับผมนะส่วนท่านใดนะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะที่สนใจจะเข้ากลุ่ม bonus time ในช่วงเวลาโบนัสแตกนะฮะอ่าของผมนะก็อย่าลืมนะครับผมนะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะเพื่อนๆนะอ่ะ โอเค มา ช่วงเวลานี้ยังไง ช่วงเวลา bonus time นะ bonus time เดี๋ยวเรามาดู bonus time ของเรากันเลยดีกว่า มาสวยมา จัดต่อเออมาสี่ร้อยยังไงได้อยู่แล้วเพื่อนนะ โอเคสี่ร้อยก็สี่ร้อย มา ไม่เป็นไรไปกันต่อนะฮะ เออมาตัวคิวมาดิครับ อือหือ มาไปต่อครับผม คือสามพันมาเลย เล่นเล่นเรื่อยๆดูแล้วกันนะเพื่อนๆนะไม่รีบร้อนวันนี้ไม่รีบร้อน เท่าไหร่ เจ็ดเคหกพันแปดฮะเดี๋ยวเท่าไหร่ฮะหกพันแปดเฮ้ย เอ้า เผลอแป๊บเดียวเอง ตายแล้ว เฮ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยเล่นเพลิน เล่นเพลินเลยครับผมนะเพื่อน แต่หกพันยังไม่รู้เรื่องเลยนะเพื่อนนะโอ้โห bonus time ของแท้ครับผมนะท่านผู้ชมนะส่วนท่านใดนะฮะที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะ โอเค เกมเดียวบวกมาสี่พันนะเพื่อน ตามจริงนะฮะว่าเกมนี้มันตึงจริงนะครับผมนะเพื่อนนะอืมแต่ช่วงเวลา bonus time เขาบอกมามานะผมก็ต้องลองมาเล่นดูนะ เพื่อพิสูจน์อะไร <coughs> หลายๆอย่างด้วยนะฮะโอ้โหตายละ เสมหะเยอะไปหน่อยครับผมนะท่านผู้ชมอืมขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน นะ อืมช่วงนี้ก็หวัดลงคอนิดหน่อยครับผม ไม่ได้เป็นโควิดนะฮะเจ็บคอ มาโอเคสวยเพื่อนๆมาห้าสิบบาทอยู่เลยครับผม มา ปั่นไป นี่เบ็ดละร้อยนะเพื่อนนะเพื่อนลองสังเกตดูนะฮะว่าเกมมันตึงขนาดไหนเพื่อนลองก็ลองดูนะฮะ โอเค จัดต่อสักหน่อยแล้วกัน นะถ้าเอาเป็นว่าเกมนี้มันบวกนะอืม ถ้ามันบวกนะผมก็จะขอเลิกเลยแล้วกัน นะซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมที่อันตรายมากนะอืมเกมตึงจัดเลยครับผมนะเพื่อนๆนะปกติไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะครับนะเออ เพียงแต่ว่าวันนี้นะฮะ bonus time เขาอ่า ออกมานะฮะผมก็เลยลองเข้ามาดูลองเล่นดูนะฮะอืม โอ้โห มา จัดไป อืม อยากได้คูณเยอะๆเพื่อนสวยมาคูณเจ็ดแล้วเพื่อน เออ มา เออช็อตนี้สามร้อยห้าสิบจัดไป คูณสิบตอนเพื่อน มาสวย โอเค คุยกันยาวผมคุยกันยาวรอบนี้คูณสิบสามยัดแค่สองพันเก้า มาเลยครับ โอ้โห มา สามพันหกครับผมเพื่อน โอ้โหช่วงเวลา bonus time จริงๆฮะของแท้เลยนะครับผมนะเพื่อนนะ ส่วนท่านใดนะครับผมนะที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมนะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะเพื่อนนะ อือ มาบ่อยหนึ่ง spin ครับผม จังหวะนี้ว่าไงโอเค ว้าวไปหนึ่งดอก ไม่เป็นไร นะมาสวย มาคูณสิบหกแล้วครับผม สิบเก้าโอ้โหสิบเก้าไม่แตกกับเพื่อนสามร้อยยี่สิบนะครับผมนะตอนนี้ มา อืม โอเค มาดิครับมาคูณสิบเก้ายังอยู่ เพื่อน มาบอยหนึ่ง spin มา โอเค เริ่มตึงแล้วนะเพื่อนนะเออเกมเริ่มตึงละ มาสวย โอเคคูณยี่สิบสอง จัดไป เรียบร้อยครับผมห้าร้อยห้าสิบ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะผมขอฝากไปเลยนะครับผมนะกลุ่ม bonus time นะใครนะฮะที่สนใจอยากจะลองเข้าร่วมดูนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับผมนะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะเพื่อนนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ
No label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.